สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมีการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สนุกๆที่น่าสนใจ มาให้นักเรียนเรียนรู้กัน แต่ก่อนอื่นครูขอแนะนำผู้ช่วยของครูที่จะพานักเรียนไปชมการทดลองกัน
สวัสดีครับคุณครูและน้องๆ ผมมิสเตอร์จูโน่จะพาน้องๆนักเรียนไปชมการทดลองวิทยาศาสตร์กัน
และมิสเตอร์จูโน่จะพาไปชมการทดลองเรื่องอะไรล่ะ
จะพาไปชมการทดลองเรื่องปัจจัยการสร้างอาหารของพืชครับ
ถ้างั้นครูฝากมิสเตอร์จูโน่ด้วยนะ
หลังจากที่น้องๆนักเรียนได้ทดลองกับใบพืชที่มีสีเขียวทั้งใบไปแล้ว วันนี้เราจะทดลองโดยใช้ใบที่มีลักษณะใบเป็นด่าง คือใบชบาด่างนั่นเอง เราเริ่มไปทดลองกันเลยนะครับ โดยหากน้องๆมีอุปกรณ์การทดลอง ขอให้น้องๆทำการทดลองไปพร้อมกันได้เลย วัสดุและอุปกรณ์ ใบชบาด่าง ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ หลอดหยด บีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร หลอดทดลองขนาดใหญ่ ที่วางหลอดทดลอง ปากคีบ จานเพาะเชื้อ ไม้ขีดไฟหรือไฟแช็ก สารละลายไอโอดีน เอทานอล น้ำเปล่า วิธีการทดลอง 1. ใส่น้ำเปล่าลงในบีกเกอร์ ต้มน้ำบนชุดตะเกียงแอลกอฮอล์จนเดือด 2. ต้มใบชบาด่าง ในน้ำเดือด 5 นาที 3. คีบใบชบาด่างที่ต้มแล้วใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ เติมเอทานอลจนท่วม แล้วนำหลอดทดลองแช่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำร้อนอยู่ ต้มต่อไปจนใบชบาด่างซีดขาว คีบใบชบาด่างออกจากหลอดทดลอง นำไปล้างน้ำ วางบนจานเพาะเชื้อ คลี่ใบชบาด่างออก หยดสารละลายไอโอดีนลงใบชบาด่างให้ทั่ว สังเกตและบันทึกผล โดยการวาดภาพหรือถ่ายภาพ ผลการทดลอง ตอนนี้นักเรียนกำลังบันทึกผลการทดลองอยู่ใช่ไหม ผลการทดลองเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบชบาด่าง ส่วนของใบชบาด่างที่เคยเป็นสีเขียว จะมีการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายไอโอดีนจากสีน้ำตาล เป็นสีน้ำเงินถึงสีดำ และตรงส่วนที่เคยเป็นสีขาวของใบชบาด่างนั้น จะเห็นสีของสารละลายไอโอดีนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง สรุปผลการทดลอง สีเขียวของพืชจำเป็นต่อการสร้างอาหารของพืช เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นักเรียนคงได้รับความรู้จากการทดลองกันแล้วนะครับ
ขอบใจมิสเตอร์จูโน่มากเลยนะ หากมีการทดลองดีๆ พาน้องๆไปทำการทดลองอีกนะ
ได้เลยครับ ถ้างั้นผมมิสเตอร์จูโน่ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนักเรียนทุกคน สาระน่ารู้ นักเรียนคงสงสัยว่าทำไมต้องใช้สารละลายไอโอดีนในการนำมาทดสอบกับใบพืช สารละลายไอโอดีนเป็นสารที่ไว้ทดสอบแป้ง การที่นักเรียนหยดสารละลายไอโอดีนบนใบพืชที่สกัดคลอโรฟิลล์แล้ว สารละลายไอโอดีนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสีน้ำตาลเป็นสีม่วงแกมน้ำเงินอ่อน นั่นก็เพราะว่า ใบพืชมีแป้งที่เกิดขึ้นหลังจากการเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชแล้ว แต่หากนักเรียนหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบชบาด่างที่สกัดคลอโรฟิลล์แล้ว จะพบว่า ตรงส่วนที่เคยเป็นสีขาวของใบชบาด่าง จะเห็นสีของสารละลายไอโอดีนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็เพราะบริเวณนั้นไม่มีแป้ง แต่ถ้าหยดส่วนของใบชบาด่างที่เคยเป็นสีเขียว จะมีการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายไอโอดีน จากสีน้ำตาลเป็นสีม่วงแกมน้ำเงินอ่อน ก็เพราะบริเวณนั้นมีแป้งอยู่ เหมือนกับใบพืชที่มีสีเขียวทั้งใบ สารละลายไอโอดีนยังสามารถทดสอบสารอื่นๆ ที่มีสีขาว หากมีแป้งผสมอยู่ เช่น แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า พบว่าเมื่อทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่หากไม่มีแป้ง เช่น ผงชอล์กหากทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ผมมิสเตอร์จูโน่ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรับฟังและรับชม หากมีโอกาสดีๆต่อไป ผมก็จะมีสาระน่ารู้มานำเสนอให้ทุกคนอีกนะครับ ขอบพระคุณครับ